สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่แม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้แม่เพลินมีไพ่สองกองหนึ่งและสองนะคะหนึ่งและสองนี่อันนี้กองที่หนึ่งอันนี้กองที่สองนะคะ กับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นเคยรักคุณบ้างไหม ตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนแม่เพลินยังไม่รู้นะคะ ขอให้อนุญาตให้ไพ่ไหลเล่าเรื่องราวนะคะ อะไรที่ใช่ปรับใช้ถ้าไม่ใช่ไม่สบายใจไม่ตรงไม่เหมือนวางแม่เพลินไว้นะคะอ่ะอย่าลืมกดติดตามแม่เพลินไว้ด้วยเดี๋ยวคอมเมนต์นะคะว่าใช่ไม่ใช่เนาะหนึ่งและสองเมื่อพร้อมแล้วแม่เพลินเริ่มที่กองที่หนึ่งนะคะเขาคนนั้นเคยรักคุณบ้างไหมขอดูก่อนนะคะว่าความสัมพันธ์ก่อนเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ Devil ความสัมพันธ์นี้คือความลึกซึ้งกันแน่นอนค่ะแม่เพลินขออนุญาตพูดแบบนี้นะความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและกำลังจะปรับว่าจะเอาอย่างไรดีนะคะไม่เห็นว่านะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเพื่อนกัน และมีความรู้สึกลึกซึ้งกันนะคะมีความผูกพันกันก็ได้ หรือว่ามีความรู้สึก สิบแปด บวกกันแล้วนะคะตัวเองขออนุญาตพูดอย่างนี้นะจ๊ะดังนั้นมีความลึกซึ้งแน่นอน และถามว่าในความสัมพันธ์นี้เป็นความรักหรือเปล่าค่ะจากหน้าไพ่ไม่เพิ่นว่าเป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกันมองว่ายังไม่ถึงความรักนะแต่ว่าเป็นอะไรที่รู้กันสองคนนะตัวเองลักษณะว่าเป็นเพื่อนกันหรือเป็นคนรู้จักค่ะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นความรักยังไม่ได้รักกันขอดูแนวโน้มให้ละกันนะคะแนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไปแม่เพื่อนว่านะคะตกลงกันเป็นเพื่อนนะลักษณะว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนลองไปปรับใช้นะคะอย่าไปเครียดนะคะแม่เพื่อนพูดโดยรวมนะจ๊ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองค่ะเขาคนนั้นเคยรักเราบ้างหรือเปล่าดูจากหน้าไพ่ขอดูความสัมพันธ์ก่อนค่ะไพ่ขึ้น The Emperor The Emperor นะคะแล้วก็ The Moon ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ อาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีอายุแตกต่างเขาคนนั้นเป็นคนที่อบอุ่นนะคะเป็นคนค่อนข้างอีโก้สูงและนะคะเป็นคนที่มองว่ามีเสน่ห์ด้วยแหละนะคะแต่ว่า The Moon เนี่ย The Moon ตัวเราก็มีเสน่ห์ไม่ไม่น้อยกว่าเขานะจ๊ะแต่เราถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาเคยรักเราบ้างหรือเปล่าขอดูความสัมพันธ์นะว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหน Ten of Cups ค่ะแม่เพิ่นว่าความสัมพันธ์เนี้ยรักกันนะคะแต่ว่านะคะปัจจุบันวันนี้ The Emperor และ The Moon มีปัญหาค่ะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องมาความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ค่ะแต่มีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินทำให้มีความตึงเครียดกันเกิดขึ้นนะคะแต่วันนี้ขอดูปัจจุบันว่าปัญหาคืออะไรค่ะต้องปรับนะแม่เพิ่นว่าต้องปรับแล้วล่ะค่ะนะจ๊ะเราถามว่าเขารักคุณไหมดูจากหน้าไพ่แม่เพิ่นว่ามันเกินคำว่ารักแล้วล่ะมันเป็นการที่อยู่กันด้วยความผูกพันและเกินคำว่ารักไปแล้วดังนั้นลองไปปรับใช้นะคะตัวเองอย่าไปคิดมากนะจ๊ะวันนี้แม่เพิ่นไปก่อนค่ะสวัสดี